ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาวโซเชียลมีเดียทุกคนนะครับ ผม ปิยะ น้ำดื่ม สุขใจนะครับ ก็กลับมา พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมมีหนึ่งทริคดีนะครับ ที่นำมาฝากนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยและก็ ชาวโลกด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ได้ เกิดวิกฤตการแพร่ไปทั่วโลกแล้วนะครับ แล้วนะครับเราจะมีวิธีการปรับตัวยังไงนะครับ ปิยะกับโควิดนะครับปิยะกับโควิด วันนี้คุณมาสู้กันกับผมนะครับ ว่าใครจะชนะ นะครับ ผมไม่กลัวคุณหรอกนะครับ คุณโควิดนะครับ พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับ วันนี้นะครับผมก็ อยากจะมาแชร์เรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ดีๆนะครับ ในวิกฤตการณ์อย่างนี้นะครับ มันเป็นโอกาสนะครับ ที่เราจะได้อยู่กับครอบครัวนะครับ อยู่กับภรรยาอยู่กับลูก มีเวลาทบทวนตัวเอง มีเวลาทบทวนเป้าหมายในชีวิตนะครับ เรานะครับจะได้ ปรับปรุงและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ ปัจจัยมี2อย่างนะครับ ปัจจัยภายนอกกับปัจจัยภายใน ปัจจัยภายนอกไม่ว่าจะเป็นตัวเศรษฐกิจเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโควิดเอง หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปสนใจมันนะครับ เราไปสนใจอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนั้นมันจะขยายขึ้นขยายขึ้นนะครับ ที่สนใจวิกฤตไปสนใจข่าว ตัวนั้นมันจะขยายขึ้น มันจะทำให้เราเครียดนะครับ ปัจจัยภายนอกเราควบคุมไม่ได้ แต่เราสามารถควบคุมปัจจัยภายในได้ นั่นก็คือความคิดแล้วก็จิตใจของเรา นะครับ เรา จะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหานะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ เราจะปรับปรุงและทำตัวยังไง มันก็ดีหลายอย่างนะครับ ทุกวันนี้มันก็มีสื่อโซเชียลต่างๆนะครับ การประชุมกันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับงานนะครับ เราก็พยายามใช้โซเชียล นะครับ แล้วก็อยากฝากตรงนึงนะครับ ว่าอยากให้ทุกท่านนะครับติดตามข่าวสารจากทางภาครัฐนะครับ เพราะว่าเขามีมาตรการที่คอยช่วยเหลืออยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพักหนี้บ้าน พักหนี้รถ นะครับ บัตรเครดิตต่างๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าถึงกับเลวร้ายมากมายนักนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีสตินะครับ มีสติสติมาปัญญาเกิดนะครับ สติก็คือรู้ตัวนะครับ ปัญญาก็คือการตัดสินใจ นะครับ มันจะทำให้เรานิ่งขึ้นสงบขึ้นนะครับ เขาก็แค่เข้ามานะครับ เข้ามาไม่นานเดี๋ยวเขาก็ไปนะครับ ดวงจันทร์ที่สวยงามนะครับ ก็ต้องอยู่ท่ามกลางความมืดมิด นะครับ พายุที่เข้ามานะครับ มาแล้วเขาก็ไปนะครับ ไม่มีพายุไหนตก ตลอดวันตลอดคืนทั้งปีทั้งชาติไม่มีนะครับ มันตกแล้วก็หยุดแล้วก็ไปเหมือนกับโควิดนี่แหละครับ เข้ามาเดี๋ยวเขาก็จะไปนะครับ วิกฤตเศรษฐกิจไม่ดีเดี๋ยวเขามันก็จะดีนะครับ มันก็จะมีขึ้นมีลงคือมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับ มันเป็นสัจธรรมของโลกใบนี้นะครับ ไม่เชื่อพรุ่งนี้เช้านะครับคุณออกไปข้างนอกนะครับ ท่านจะเห็นพระอาทิตย์มันจะขึ้น ตอนเย็นมันก็จะตกใช่ไหมครับ ขึ้นตกขึ้นลงขึ้นลง มันเป็นวัฏจักรของมันอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ท่านไม่ต้องไป อะไรมากมายนะครับ พยายามเสพสิ่งดีๆนะครับเสพสิ่งดีๆนะครับ พยายาม หาข้อมูลดีๆนะครับดูแลสุขภาพนะครับมันจะทำให้เรา มีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตในภายภาคหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าตัวนี้เข้ามาเราผ่านไปได้มันจะทำให้เรามีประสบการณ์ขึ้นมี องค์ความรู้ในการที่จะรับมือสถานการณ์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้น นะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนนะครับผ่านตรงนี้ไปด้วยกัน นะครับก่อนไปในวันนี้นะครับผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าสนใจ นะครับ นั่นก็คือนะครับเมื่อนะครับประมาณปี 2540 นะครับ มี นักธุรกิจคนหนึ่งนะครับได้ประสบ ภาวะวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับถึงกับขนาดเป็นหนี้นะครับ ผมเองนะครับได้ศึกษานะครับ ประวัติของเขานะครับแล้วก็ได้ซื้อหนังสือของเขามาอ่านนะครับนั่นก็คือนะครับคุณวสันต์เบนซ์ทองหล่อนะครับเดิมทีนะครับคุณวสันต์นะครับ ไม่ใช่นามสกุลตัวนี้นะครับคุณวสันต์นะครับ ได้เปลี่ยนนามสกุลของเขานะครับ เป็นเบนซ์ทองหล่อ อันนี้เป็นชื่อนะในนามสกุลจริงอันนี้เปลี่ยนภายหลังนะครับหลังจากที่เขาได้ เป็นผู้ประกอบการรถยนต์แล้วนะครับถ้าเอ่ยถึงรถยนต์ในบ้านเรานะครับนั่นคือรถ Mercedes-Benz นะครับผมคิดว่า น่าจะเป็นรถในฝันของใครหลายคน นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าโชว์รูมในบ้านเราในประเทศเรานะครับ ผมว่าน้อยคนนักนะครับที่จะไม่รู้จัก โชว์รูมเบนซ์ทองหล่อนะครับนั่นก็คือเป็นโชว์รูมของคุณวสันต์นะครับ ในช่วงวิกฤตการณ์ของคุณวสันต์เนี่ย ผมได้อ่านทั้งในหนังสือนะครับแล้วก็ใน YouTube เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ คุณวสันต์ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการหลายรายการนะครับรวมทั้งในหนังสือด้วยนะครับ เมื่อประมาณปี 40 นะครับช่วงนั้นเป็นวิกฤตการณ์นะครับวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับซึ่งประเทศไทยเรานะครับได้รับผลกระทบไป ทุกภาคส่วน นะครับ ซึ่งนะครับเป็นผลให้นะครับเมื่อปี 40 นะครับคุณวสันต์นะครับเป็นทองหล่อ นะครับ นี่ครับคนนี้นะครับ ผู้ชายคนนี้นะครับ เมื่อปี 40 นะครับคุณวสันต์เบนซ์ทองหล่อนะครับได้เป็นหนี้ สถาบันการเงินนะครับ สูงถึง 4,000 ล้านบาทนะครับ 4,000 ล้านบาทนะครับ แล้วนะครับคุณวสันต์นะครับ เขานะครับได้ให้สัมภาษณ์ในรายการอายุน้อยร้อยล้านอย่างนี้ครับว่า สถาบันการเงินโทรทวงเช้าทวงเย็นคุณวสันต์บอกว่าถ้ามีปัญหานะครับคุณอย่าหนีปัญหาให้คุณ face กับมัน face to fear face ก็คือเผชิญหน้ากับปัญหาเลยนะครับอย่างนี้นะครับก็คือให้ใช้วิธีการเจรจา นะครับถ้าคุณเอาผมไปคุณจะไม่ได้เงินจากผมนะครับแต่ถ้าคุณนะครับอยากได้เงินกับผมนะครับคุณต้องให้โอกาสผมนะครับ ให้โอกาสผมได้ขายรถยนต์ก่อนให้โอกาสผมได้ ขายโชว์รูมก่อน ให้โอกาสผมได้หาลูกค้าก่อน ให้โอกาสผมได้ ติดต่อ ปฏิสัมพันธ์กับคนที่จะมาซื้อรถก่อนนะครับด้วยความที่เป็นคนที่ใจสู้ของคุณวสันต์นะครับก็ค่อยๆแก้ไปทีละนิดทีละน้อย หลายคนนะครับพอล้มแล้วล้มเลยนะครับแต่คุณ วสันต์นะครับคุณเขาได้บอกว่า วิกฤตต่างๆที่เข้ามานะครับหลายๆวิกฤตการณ์นะครับคุณวสันต์เขาบอกว่ามันเป็นแค่คลื่นทะเลนะครับมันขึ้นมันก็ลงมันขึ้นมันก็ลงนะครับ มันอยู่กับเราไม่นานแล้วมันก็ลงนะครับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเดี๋ยวมันก็ไป นะครับฉะนั้นแล้วถ้าเรามีสตินะครับก็พยายามเจรจากับสถาบันการเงินนะครับว่า ขอเวลาหน่อยได้ไหมนะครับค่อยๆขายทีละคันสองคันนะครับขายแบบขาดทุนนะครับ <laughs> ขายแบบขาดทุนก็คือคันละเป็นแสนสองแสนขายแล้วก็ใช้หนี้ไปใช้หนี้ไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับด้วยที่ความคุณวสันต์นะครับเป็นคนที่มี การเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับ ทำรถเบนซ์นะครับก็คือทำเรื่อง ยากให้เป็นเรื่องง่ายนะครับ คนดีไม่ต้องดาวนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเขาพ่อพยายามอธิบายนะครับอย่างนี้ปัญหาสู้กับปัญหานะครับแล้วค่อยๆฟื้นตัวได้นะครับฟื้นตัวได้ฟื้นตัวได้ปัจจุบันนี้นะครับโชว์รูมรถเบนซ์ของวสันต์นะครับ น่าจะมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทย นะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับคุณวสันต์บอกว่าในการทำธุรกิจนั้นนะครับก็เป็นคนที่ มีธรรมะเข้ามากับ กำกับนะครับแล้วก็จะมีการจัดคอร์สอบรมสัมมนา การปฏิบัติธรรมของพนักงานเบนซ์ทองหล่อทุกปีนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณวสันต์นะครับ แล้วเรานะครับแค่วิกฤตการเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับ แค่โควิดเล็กๆน้อยๆนะครับถามว่าเกี่ยวกับธุรกิจที่ผมทำอยู่มันก็มีกระทบไหมกระทบนะครับแต่ว่า เราได้ประสบการณ์จากคุณวสันต์นะครับ ไม่ถึงกับเป็นหนี้หลายเป็น10 ล้าน20 ล้านไม่ถึงกับ 4,000 ล้านนะครับเราต้องทำธุรกิจอย่างนี้ไป นะครับแล้วมันก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป นะครับทางธุรกิจของผมเองก็คือธุรกิจน้ำดื่มนะครับก็ได้รับผลกระทบบ้างนิดหน่อยนะครับก็ไม่เยอะไม่มากเท่าไหร่ นะครับแต่ในส่วนของน้ำถังนะครับก็ยอดไม่ตกนะครับก็พุ่งขึ้นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าธุรกิจที่ได้รับเต็มๆเลยของผมก็คือธุรกิจร้านอาหารนะครับก็คือร้านอาหารครัวสุขใจกุ้งเผา นะครับก็ปฏิบัติตามนโยบายของภาคนะครับว่าไม่ให้นั่งนะครับแต่ว่าก็ยังมีการขายหน้าร้านอยู่นะครับ ซุ้มข้างในไม่ให้นั่ง ทำยังไงครับปล่อยล้างไม่ครับผมไม่ได้คิดอย่างนั้นผมพลิกวิกฤตเป็นโอกาสก็คือผมให้ช่างที่รู้จักกันนะครับมา ต่อเติมมาปรับปรุงซุ้มที่มันเป็นหญ้าเก่าๆก็ออกนะครับก็เปลี่ยนเป็นไม้แล้วก็สันไทย อย่างนี้ครับ เขาห้ามไม่ให้นั่งแต่เขาไม่ได้ห้ามไม่ให้เราปรับปรุง ในวิกฤตมันจะมีโอกาสนะครับซุ้มเราปล่อยไว้ไม่เป็นเราก็พยายามพัฒนาปรับปรุงจนวันนี้ได้ซุ้มใหม่3ซุ้มแล้ว นะครับก็หยิบนู่นยืมนี่ยืมนั่นนะครับก็ไม่มีตังค์นะครับแต่ว่าก็คือเป็นความที่คนใจสู้นะครับทุกอย่างมันต้องเดินไปข้างหน้านะครับทุกอย่างต้องเดินไปข้างหน้าเราคิดอย่างนี้เองนะครับแล้วทุกอย่างมันก็เดินหน้าแล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับในวันนี้นะครับหวังว่า ทริคนี้คงมีประโยชน์นะครับสุดท้ายนี้ผมอยากบอกนะครับว่าในการที่เราจะ ก้าวไปข้างหน้าหรือทำธุรกิจให้มันเจริญไปข้างหน้านั้นนะครับ คุณเคยเห็นเวลาที่เรายิงธนูไหมครับเราก็ต้องดึงธนูออกให้มันมาข้างหลังมากที่สุดนะครับเพื่อให้คันธนูมันพุ่งไปข้างหน้านะครับ นักบาสเกตบอลที่เล่น บาสเก่งๆนะครับเขาก็ต้อง จับลูกบาสแล้วก็ต้องย่อตัวลงก่อนใช่ไหมครับแล้วค่อยกระโดดขึ้นดังหรือกระโดดขึ้นโยนบาสนะครับเพื่อให้ลูกบาสมันสูงขึ้นแล้วก็ลอยไปเข้าห่วง เหมือนกันครับธุรกิจหรือแม้แต่ชีวิตของเรานะครับเวลาเราเจอวิกฤตนะครับมันเป็นสัญญาณให้เราได้พักให้เราได้ถอยหลังมาบ้างเพื่อให้เรามีพละมีกำลังในการพุ่งหรือทะยานไปข้างหน้าได้ไกล นะครับ หวังว่านะครับ ช่วงนี้คงมีประโยชน์นะครับ ขอให้ทุกท่านผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ เพราะคนที่รู้จุดหมายปลายทางของตนเองคือคนที่เดินทางไปได้ไกลที่สุดนะครับขอให้ ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ